สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่อง PNT นะครับ โอเค วันนี้ผมก็ได้อยู่ในเกม Minecraft นะครับ แต่เป็น Minecraft Java Edition ใช่ มันเป็นการเล่น Minecraft ในคอมหรือ Minecraft Java นั่นแหละ เป็นการเล่น Minecraft ครั้งแรกของผมคือ Minecraft Java ผมจะตั้งชื่อว่า โลกใหม่ของ PNT เป็นการเล่น Minecraft ครั้งแรกของผมในคอมอ่ะ เป็นแบบของเวอร์ชัน Java ไม่เคยเล่นเลยนะ เอาจริง ผมตั้งเป็น SS1 ละกัน เป็นซีซั่น1 โอเค โหมดก็เป็นโหมดเอาชีวิตรอด เฮ้ย มีโหมด hardcore ด้วย เราไปฝึกโหมดเอาชีวิตรอดกันก่อนทุกคน เป็นระดับปกตินี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาเล่นเอาโหมด hardcore จะได้ท้าทายบ้างก็สร้างโลกเลย โอเค ไปรอกัน ตอนนี้โหลด 100% และกำลังเข้าโลก โอเค ผมเกิดในป่าไม้ขาวทุกคน ไม้ birch โอเค ตอนขั้นแรกก็คือ น่าจะรู้กันดี ก็คือตัดไม้ก่อนเลย โอเค ก็ตัดให้หมดต้นเลยละกัน โอเค ทุกคน ตัดแบบรวดเร็วทันใจ ได้ไม้มาก็คราฟต้นคราฟเลยละกัน ครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนเล่น Minecraft มือถืออะ มันก็จะคราฟของง่ายนิดนึง มันจำได้อะ แล้วกด F3 มา ดูพิกัด เฮ้ย ตอนนี้อยู่พิกัด 28 กับ 50 จุดเกิดของเรา โอเค ผมจะจำไว้ โอเคทุกคน และผมก็ได้เห็นโพรงถ้ำตรงนี้ มันอยู่ใต้นี้ก็ดูน่าสนใจดีนะ ก่อนมาขุดหินตรงนี้เลยแล้วกันทุกคน ทำเป็น pickaxe ไม้ก่อนละกัน อาวุธชิ้นแรก ไม่ใช่ดิ อุปกรณ์ชิ้นแรก เป็นที่ขุดไม้อะ pickaxe ไม้ ขุดมา หินมา3ก้อน โอเค 1 2 3 โอเค ว้าว เก็บของใหม่ ก็ได้ achievement ใหม่ เท่มาก แล้วก็ขุดหินยาวๆ let's go โอเคทุกคน เสร็จแล้วได้โคถ่านชาโคมา 24 ด้วย โอเค ก็คราฟอุปกรณ์ให้พร้อม และผมก็ได้มาขุดหิน ไม่ใช่ขุดหินดิ ขุดดินตรงนี้ เพื่อผมเห็นด้านบนน่ะมันสูง น่าจะ <laughs> สูงที่สุดแล้ว ผมก็เลยอยากจะต่อตัวขึ้นไปดู ว่าภูมิประเทศที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง โอเค ขึ้นไปดูกัน โอ้ทุกคนฝั่งนี้เป็นป่าไม้เบิร์ด ตรงนั้นมีถ้ำด้วย เฮ้ยทุกคนตรงนั้นเป็นหมู่บ้าน เฮ้ยโชคดีจังเลย โอเคโอเคทุกคนเราไม่อดตายแล้ว ผมว่า เราต่อไว้กระโดดลงไปเลยดีกว่า โอ้โห เสียวมาก ไปที่หมู่บ้านกัน Let's go โอเคทุกคน ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านแล้ว ว้าว iron golem สวัสดี iron golem อยากได้เหล็กอะ จัดเลยไหม เอ้า เขาหนีเราอะ มาหน่อยดิ iron golem อยากไฟอะครับ จัดเลยอ่ะ โอ้ย โอ้โห ทุกคน ตีโคตรแรง โห ต่อ เท่าไหร่ 4ไปเลย โอเค โห เหลือ หัวใจครึ่ง เกือบตาย โอ้โห เกือบตายแล้วไหมล่ะ เอาจ้า โอเค ได้เหล็กมาแล้ว โอเค ก็ สำรวจ หมู่บ้านก่อนละกันทุกคน มีกล่องด้วย เฮ้ย อยากได้เพชรอ่ะ โอเค สำรวจหมู่บ้านกันทุกคน โอเคทุกคนก็หลังจากสำรวจจนมืดค่ำเราก็กลับมานอนที่เตียงชาวบ้าน โอเค นอนคืนแรก โอเคเช้าวันใหม่ ผมก็ได้ ย้ายเตรียมตัวของมาก็ มาอยู่บ้านหลังนี้นะครับ โอเคผมเลือกที่จะอยู่บ้านหลังนี้ โอเคผมจะทุบเตียง เพื่อจะให้หันเตียงไปฝั่งนี้ โอเค แล้วเราก็ จัดเก็บของ วางเป็น บ้านของตัวเองเลย <laughs> ขโมยบ้านชาวบ้านไม่ต้องสร้างเอง โอ้ สบายจังวะ โอเค ผมก็จะคราฟกล่องก่อนละกัน เพื่อจะมา ทำกล่อง เอ้ย แปร ทำไม้แปรรูปดิ โอ้ ไม่ได้พูดนาน โอเค คราฟมา2กล่อง อ้าว มันมีอยู่กล่องหนึ่งแล้วนี่ เอาไว้ตรงไหนดีนะ โอเค งั้นผมขอจัดบ้านแป๊บหนึ่งนะครับอุ้ย ไว้ด้านบนดีกว่า โอเค แบบนี้เลยดีกว่า โอเค จัดของเสร็จแล้วก็เก็บของใส่กล่องให้เรียบร้อย โอเค เอาเหล็กมา ผมคิดว่าน่าจะไปลงเหมืองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีอาหารเพียงพอแล้ว ถ้าเราไม่เจอหมู่บ้าน เราก็หาอาหารก่อนนะครับ ขั้นแรก โอเค ไม่งั้นเราตายนะ อุ้ย ผมครับสติ๊กมาเยอะมาก โอเคครับทอดมา ผมจะไปลงเหมือง โอเคมา ผมหาวิธีใช้โล่อยู่ตั้งนาน โอ้ มันกดคลิกขวานี่เอง ผมก็ไม่เคยใช้ด้วย ก็ไม่เคยเล่นอ่ะ เคยเล่นแต่ Minecraft PE อ่ะ มันกดย่ออ่ะ ก็คือการกางโล่ใช่ไหม นี่มันกดคลิกขวาเว้ยทุกคน ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอเคทุกคน ผมได้ไปหาเรื่องเจ้า Enderman นะ นี่ผมก็ว่าอยู่ ได้ยินเสียงมันอะ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะ ผมตกใจมาก เสียงน่ากลัวมาก ผมก็เลยเจอ อ๋อ จำเสียง Enderman ไม่ได้ โห น่ากลัวมาก มันเสียงอะ นี่ ตายไปซะ โอเค ได้ Ender Pearl มาด้วย แล้วก็มาไฟกับซอมบี้ อีกทีหนึ่ง โอ้ มันโดน อีกที โอเค แล้วก็ไปนอน แย่งเตียงชาวบ้าน แล้วก็มาหาเรื่อง Iron Golem ไปหนึ่งที วิ่งหนี วิ่งหนี ต่อบล็อกสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ต่อย เอ้ย มันขึ้นบนนั้นอ่ะ ตีถึงไหมเนี่ย อ๋อ เอ้า ทำไมเรากระโดดตีไม่ถึงอ่ะ อ้าว อ๋อ ถ้ากระโดดอ่ะ มันสูง ต้องกระโดดต่ำๆ โอเค โอเค โอ้ ตายไปซะ ก็โอเคทุกคน ก็หลังจากไฟกับ Iron Golem ก็เจอน้องดำอีกแล้วนะครับ นี่ สองที สามที อุ๊ย อุ๊ย มันตีได้ไงอ่ะ อุ้ย เฮ้ยทุกคนเอ้ยมันเอ้ยเอ้า เฮ้ยมันตีได้ไงวะ โห เกือบไม่รอดรีเลือดก่อนทุกคนโอเคทุกคนก็จากที่ผมไปสำรวจมารอบๆหมู่บ้าน ไม่มีเหมืองใกล้ๆหมู่บ้านเลยผมอยาก ขุด ดิ่งลงไปในบ้านหลังนี้ โอเค หวังว่าจะเจอเหมืองนะ โอเค ทุกคนก็ผมได้อัดภาพรีเพย์ไว้นะครับก็ไปดูภาพรีเพย์กันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเค let's go
Love Sosa. Bitch, love Sosa. And the no, and R zero. Hey, hey, hey. These bitches love Sosa, oh, and I know it. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Rari's and Rovers, these old Lucci Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa, you wasn't making no noise. Y'all know I'm a grown boy, your clip full of robots. Got y'all some robots, got y'all some robots. We GBE dope boys, we got lots of dope. These bitches love Sosa. These bitches love Sosa. We GBE dope boys, we got lots of dope boys. Love Sosa, and they love them glow boys. No, we from the go boy, but we cannot go boy. No, I don't know old boy, I know he's a bro boy. Rari's and Rovers, convertible and bows boy. You know I got bands boy, and it's in my pants boy. Disrespect them old boys, you won't speak again boy. Don't think that I'm playing boy. No, we don't use hands boy. No, we don't do friends boy. Collect bands on the landlord. I get lots of commas, I can fuck your mama. I ain't with the drama, you can meet my llama. I ain't with 300, with 300 for bitches see she Sosa, I swear to God they all know. These bitches love Sosa, oh and I know it. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Rari's and Rovers, these old Lucci Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa, you wasn't making no noise. Y'all know I'm a grown boy, your clip full of robots. Got y'all some robots, Got y'all some robots. We GBE dope boys. We got lots of dope. These bitches love Sosa. These bitches love Sosa.
โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็รีเพย์ ก็อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ได้เพชรได้ของมาทั้งหมด 7 เม็ดนะครับ แล้วก็ได้ของ มาประมาณนี้เลย ก็ส่วนมากได้ นานมากครับทุกคน ผมกว่าจะได้เจอ แล้วไอ้ที่ขุดไปอ่ะไม่เจอแต่ มาเจออยู่ใกล้มากอ่ะใกล้ที่จุดอ่ะนี่เนี่ย โอเคทุกคนเก็บของ ที่จำเป็นแล้วก็ขึ้นกลับไปด้านบนกัน โอเคทุกคนและผมก็ได้ขึ้นมาด้านบนและผมก็ได้มาเจอกับ แผนที่สมบัติ แต่ผม ดูไม่เป็นอ่ะ มันไม่เหมือน Minecraft PE อ่ะ คือมันจะมีจุดให้อ่ะ จุดลูกศรอ่ะ แล้วก็ได้ซุปมา2ถ้วย มันเป็น สุ่มว่าเราจะได้เอฟเฟกต์อะไร ก็น่าเล่นนะ โอเค ผมขอเดิน สำรวจ map ใหม่ของเราสักนิดนึง โอเค ไปดูกันทุกคน โอเคทุกคน แล้วผมก็ได้เดินมาเจอกับ รังผึ้งและก็เจ้าฝูงแกะ หลายตัวเลย ผมก็ขอเซฟไปก่อนละกัน F3 แล้วก็ F2 โอเค F2 ก็คือการบันทึก รูปภาพ โอเค ตรงนี้ดูเหมือนเป็นที่โล่งไอ้ที่ ที่ราบนะครับ น่าสนใจอยู่นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะครับ โอเค น่าสนใจมาก สัตว์เยอะมากเลย น่ามาทำฟาร์มสัตว์นะเนี่ย แถวเนี้ย เจ้าซอมบี้ นี่ โอเค ตายไปซะ โอเค กลับบ้านกันดีกว่าทุกคน เอ้ย อันนี้เหมืองไหมอ่ะ อยากเจอเหมืองใหญ่อ่ะ ขี้เกียจไปขุดหาเพชร แบบทางตรงแบบอันนั้นอ่ะ มันปลอดภัยนะ แต่ มันช้ามากเลยทุกคน หินมันแข็ง โอเค ไปเจอกันที่บ้านครับ โอเค ทุกคนก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห คลิปนี้เหนื่อยมากๆเลย ใช้เวลาอัดไปหลายชั่วโมงนะครับเนี่ย วันนี้เป็นเดย์ที่5แล้ว ใช้เวลาไป 5 ก็ประมาณ 10 ชั่วโมงกว่า โอเคก็ตัดเหลือมาประมาณ ไม่ถึง20นาที มั้งโอเคประมาณนั้น โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปแรกก็มีไดมอนด์5 เอ้ย 7 เม็ดแล้วโอเค ก็ไปดูภาพมุมสูงกัน โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับก็สำหรับคลิป Minecraft Java EP 1 นะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะครับก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอ้โหผมเหนื่อยมากๆเลยทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบาย